จัง
ไม่ขนาดนั้นแล้วค่ะ
อีก
มา มีอะไร เห็นตามฉันมาหลายวันแล้ว
ขออนุญาตคุยเป็นการส่วนตัวดีกว่านะคะ
อายทำไม เรื่องผู้จัดการหักค่าคิวดาราน่ะเหรอ ใครๆเขาก็รู้กันหมดนั่นแหละ เอางี้ เธออยากได้จากนายดลเท่าไหร่ว่ามา และทำเอกสารส่งมาที่เลขาฉัน ฉันจะให้ผู้การดูให้
เรื่องเนี้ยเราคุยกันแล้วค่ะ
อ้าวเหรอ ลืมไปเลย เรื่องกระจุกกระจิกอย่างนี้ฉันไม่สนใจแล้วค่ะ เศษเงิน แต่โดนก็คงไม่คิดอะไร ที่เป็นดาราเนี่ยก็ถือว่าช่วยๆกัน แม่นี่เขาจะได้มีงานทำ ว่าไง มีอะไร
จะให้กอไก่พูดตรงนี้ใช่ไหมคะ
มีงานอะไร ใครมาขอคิวในโดนบ้างว่ามา
น้องดนเนี่ยเพิ่งเข้าวงการละครยังไม่ได้ on air ไม่ค่อยมีคนรู้จักหรอกค่ะ เรื่องที่กอไก่จะมาบอกก็คือ ผู้การมีเมียน้อย และน้องดนเนี่ยก็ได้เมียเป็นเกอค่ะ